โอ้ย จะแม่นซาดแมงหว่านเนาะ โอ้โห คือว่าดังแท้ โอ้ย แมงหว่านหลายตลอดเนาะ ฝนตกสมัยนี้เนาะ สบายดีเด้อ สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากการตื่นมาพี่น้องไปหาอาบน้ำอาบในแล้ว แล้วก็ได้ อยากกินตำหมากละกอพี่น้อง ตำหมากหุ่งนั่นเองพี่น้อง นี่เบิ่งจ้าพี่น้อง ใหม่ๆ สดๆ เลยพี่น้อง เหลืองอาเหืออยู่นี่นะ กำลังเหลืองนะ ตอนนี้บ่าวเป้ก็สิปรุงเครื่องกันเลย มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งคุณชายเป้ คุณชายตำระเบิด บ่แม่นคุณชายเป้พี่น้อง คุณชายตำระเบิดอีกแล้วพี่น้อง อาหารหลักอีสานบ้านเฮาก็คือ บ่าวเป้มักกินตำส้มก็คือตำหมากละกอนั่นเองพี่น้อง ตำหมากหุ่ง ตำหมากหุ่งนั่นเองพี่น้อง วันนี้บ่าวเป้ก็ใส่ขั้นตอนแรกก็คือหมากพริกจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป นี่ ใส่ลงไปพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนต่อไปก็เอาหีมหัวผักเทียมพี่น้อง หัวกระเทียมนั่นเอง ใส่ลงไป ใส่จักหีมเนาะ ยังแซ่บยังนัวพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งคุณชายตำระเบิดมื้อนี้ <laughs> ตำหมากหุ่งพี่น้องเอ้ย อาหารหลักของบ่าวเป้ ก็สิใส่น้ำตาลพอให้มันแข็ง แล้วก็ตำให้มันแหลกๆ จ้ะพี่น้อง โอ้ย จ่องเนาะ ใส่น้อยนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ย มันสิบ่เห็น ต้องยับมาแบบนี้จ้าพี่น้อง แบบนี้จ้า ก็ใส่เกลือหน่อยนึง เพื่อตำหมากพริกให้มันแหลกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ซอยลงไป มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งบ่าวเป้ตำส้มตำมื้อนี้ ตำมะละกอนั่นเอง เริ่มตำเลยเด้อพี่น้องวันนี้ก็ได้นี่จ้าพี่น้องมักพริกก็บ่หลายบ่ยังพี่น้องก็พอเผ็ดจวดๆจัดๆอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวเป้ก็สิตำกันเลย อย่าแตกเด้อลูกหลา ให้ค่อยตำมาพุงแล้วก่อนเด้อยังแตกเด้อ เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย แบบว่าบ่าวเป้นอนแล้วก็ เวลามันบ่ทันสว่างไข่พี่น้องโอ๊ยกินส้มมันสิบ่ไข่จึงบ่ หรือว่ามันสิสร้างสิดีก็สร้างมันพี่น้องบ่าวเป้ยากคิดยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆอะนะพี่น้อง ตำก่อนพี่น้องนี่ใกล้สิแรกแล้วนะ ตำก่อนจ้ะพี่น้อง น้องนุ่นเพิ่นกลับไปหาเก็บผักแก้มจ้ะพี่น้องเอ้ย แลกแล้วจ้ะพี่น้องแลกแล้วจ้า โอ้ยลืมใส่อันนี้ไหม ผงชูรสจ้ะพี่น้อง ใส่หลายกับโวลานใส่น้อยกับโน่หลาย <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อเอาใส่อีกใส่อีกพี่น้อง หลังปิดคลิปกันยังสิใส่หลายกันนี่อีกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มันนี่บ่าวเป้กับปรุงไปที่เรียบร้อยแล้ววันนี้ก็สิ ตำก่อนตำให้มันแหลกๆอีก ผงชูรสอันนี้มันต้อนง่ายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนต่อไปก็ บีบก่อนพี่น้อง นี่ใส่มะนาวลูกมะนาวพี่น้อง บีบให้มันโนมก่อน ติ้วติ้วติ้ว นี่ก็สิปาดลงไปเลย บีบลงไป ป้าน้ำมันคือลายแท้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่น้ำมันคือลายแท้ ใส่อีกพานหนึ่ง ส้มลายกับบ่แซ่บได้พี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ จวดๆเลยพี่น้องสร้างนอนแน่นอนคันผู้ใดเข้ามาเบิ่งบ่าวเป้กินตำนี่ พูดเด้อว่าพี่น้องอยากซีมือบ่าวเป้นี่ เอาในมันออกก่อน โอ้ยแมงหวานเนาะแมงหวานเนาะฝนตกแล้วก็ได้ ขั้นตอนต่อมาก็มะเขือเทศจ้ะพี่น้อง ปาดมะเขือเทศลงไป นี่จ้ะพี่น้อง นี่คือมะเขือเทศ ปาดลงไป นี่ แซ่บๆโลดพี่น้องมื้อนี้บ่าวเป้จัดเอง บางเทื่อนะน้องนุ่นตำพี่น้องอันนี้บ่าวเป้จัดเองเลย ต่อมาก็คือ แม่บุญล่ำจ้ะพี่น้องปลาแดกแม่บุญล่ำเด้อดังได้พี่น้องปลาร้าแม่บุญล่ำนี่นะเห็นออกโฆษณาอยู่ทีวีอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแห้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ตัวอ้ายลงให้เมิดเบิ่งบ่เค็มดอกพี่น้องเอ้ย กันสูตรเค็มนะแม่ใหญ่เจ้เอามาหลาเด้อพี่น้อง เบิร์ดบ่เป้เฮ็ด นี่จ้ะพี่น้องนี่กับบ่เป้สิผสมนี่จ้ะ นี่พี่น้อง ว้าวนี่ เสียงก่อนจักหน่อย บ่แซ่บสิไปใส่พี่น้อง มันบ่ส้ม ต้องบีบมังหนาวใส่อีก ต้องได้ใส่เบิดหน่อยบัดนี้ นี่ ลืบลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนึง ยังบ่ ชุดเด็ดของบาเป้ยังบ่ออกฤทธิ์ซำนี้นะ ปรุงเข้าไปพี่น้อง <laughs> บาเป้เห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บาเป้ก็ปรุงแล้วจ้ะพี่น้องบัดนี้ก็สิ มะขุงลงไป จ้ะพี่น้อง นี่ นี่จ้ะพี่น้องต้องใส่เธอน้อยเอา นี่จ้ะพี่น้องหน้าตาประมาณนี้แหละ โอ้ยเจ้าอย่าว่ำเด้อลูกหล่าเด้อว่ำนี่บ่ได้กินแท้ๆได้ ใส่ลงไป แซ่บๆโลดพี่น้องมื้อนี้ บ่เป้เฮ็ดแล้ว ไผซะไผตื่นแต่นอนมากินตำบักหุ่งฝีมือบ่เป้นี่ สว่างแน่นอนพี่น้องเป็นไข้ก็ดีอีกวันนี้นะ <laughs> น้ำลายแตกวันนี้ คุณนะ อยากก็ได้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ป้าน้องนุ่นมาซีมเบิ่งดู
สบายดีพี่น้อง
ซีมด้วยนุ่นซีมด้วย รสไอ้ เสียดายเด้เนาะ อ่ะยิบยิบยิบ จักบาทด้วย เป็นจักได้ โอเคอยู่ติ คอมเมนต์นะติน้องนุ่น
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ว้าวแซ่บวันจันทร์สี่มันมาเป็นเสียงก่อนพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง สูมด้วยน้องดอน นี่จ้ะ บ่าวเป้เจ็บแค่ย่ำบ่ได้แห้ง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว มันนี่กับสิตัวลงใส่ โต๊ะก็แบบนี้พี่น้องเอ้ย ก็ใส่ปลาร้าแม่บุญล่ำจนหมด นี่จ้ะพี่น้องบ่าวเป้กับสิต้อยลงเลยปลาน้ำปลาร้าบุญล่ำเด้อนี่นะ น้ำมันไหลออกแล้วพี่น้องนี่นะ เอาข้าวนี้มาต้วยนะกว่าน้องนุ่นเลย นี่จ้ะเบิร์ดจ้ะพี่น้องเก่งเออเติร์ดจ้ะ สำเร็จแล้ววันนี้ก็สิลงมือกินเด้อพี่น้องเด้อ ติ๊บข้าวเด้อบัดนี้เอาติ๊บข้าวมาน้องนุ่น
เก้าอีกเก้า
โอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่เนาะ จะขามเองเนาะ แซ่บแซ่บพี่น้องนี่จ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำตำมะกรุง โอ้ยนี่ผักแก้มจ้ะพี่น้องนี่เป็นผักแก้ม ตำมะกรุงนี่กับสะอมเด้อพี่น้องนี่คือผักสะอม ป้าน้องนุ่นเอ้ย เป็นตาแซ่บแท้มื้อนี้นะ สีมือบ่าวเป้เด้อพี่น้องเอ้ย นี่คือผักบุ้งจ้ะพี่น้อง ผักบุ้ง กับมีหอมพร้อมมีผักแก้มที่ดี เอ้าลงมือจ้ะแม่ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
ไปก่อน ลงมือเลยนุ่น ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง นี่คือข้าวเหนียวเด้อนี่ หมกหมกโลด เบิ้งคำแรกก่อน นี่จ้ะพี่น้อง นี่คือผักบงแล้วก็ นี่คือผักเสริมป่นใส่กันโลด ห้อย ต้วยลงไปแบบนี้นะ นี่ ผู้ใดตื่นแต่นอนมากินตำบักหุ่งน้ำบาเป้เด้อสิสร้างนอน นี่ต้อยต้อยจ้ะพี่น้องนี่ นี่จ้ะพี่น้องแล้วก็มาจุ่มใส่น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนี่นะ คำแรกแห้งมานพี่น้อง แซ่บบักคัก เยี่ยมเยี่ยมพี่น้อง จ้ำน้ำมาอีกหนึ่ง ดักกล้องอยู่แล้ว น้องด้อนยากแน่นอนพี่น้อง ต้อยพี่น้อง เอาข้าวเหนียวจ้ำน้ำมันโอ้ยคือจะมีแห่ขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ คุณแม่ก็ได้
อาบน้ำ
อาบน้ำเพิ่นบ่ยากบ่ เพิ่นกินข้าวแล้ว
กินแล้ว
กินข้าวเที่ยงแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ คำที่ซ้อมมันยังให้น้องด้อนมากินน้ำแล้ววันนี้พี่น้องเอามาดิ โฟกัสหน่อยครับ จะมาแซ่บมันหนูครับ ตำ แซ่บเนาะ มาน้องดอนมากินน้ำกันบ้านี่ แซ่บเลยพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อจ้าพี่น้องตำมักลุงกับพี่น้อง ตำมักละกอ ยับเข้ามายับเข้ามา ดอน นุ่น ยับเข้าใกล้ๆแน่ นะเห็นไหม มันยากไอ้พ่อนะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำมักรุ่งเด้อจ้า แซ่บๆนัวๆเลย เจ็บจะข้าว บุหรี่จะเธอ บับเป้นะพี่น้องเอ้ยกินตำมะฮุ่งนะมักจ้ำแต่น้ำมัน บ่กินยังไง แต่จ้ำแต่น้ำ แซ่บบ่ดอน
แซ่บ
คอมเมนต์หน่อยตี้ แซ่บเลยเบิร์ดเด้อ พี่น้องเอ้ย บับเป้ตั้งแต่มาแต่บ้านเจมหลารอบซองพี่น้องบับเป้บ่ได้ออกไปไสเลย อยู่แต่บ้านเป็นไข้บ่ทันดีเด้อ มื้อนี้ว่าสิออกล่าป่า สิไปหาดอกกระเจียวหาเห็ด อยู่ดอนพระชีจานเด้นนดอนบ่อนเราเคยไปเอานะ อ๋อแล้วมื้อนี้เราไปแต่เช้าเนาะ เมื่ออยู่แล้วบ่อนเก่านี่กับพี่น้องเอ้ย ลงให้ลงหนาก็ออกอยู่ให้อยู่หนาแล้วบัดนี้พี่น้องยังเหลืออีกเดือนหนึง เดือนพฤษภาออกไปอยู่หนาแล้ว บ่ไปกินฮอดเทงให้เทงหนาอยู่ อยู่แบบนี้มันอึดอัดพี่น้องตื่นมาบ่ได้เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาบ่มักบ่าวเป้นะ บ่าวเป้นะมักอยู่แบบ ธรรมชาติอยู่ไร่อยู่นา อยากกินหยังก็ไปหาได้กิน แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ขนาดอยู่หนาปานนี้เฮา ไปหาหน่อไม้ตลอดเนาะ เฮาอยู่หนาเนาะมันเนาะ คันอยู่หนาแกงแต่หน่อไม้กับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้มักกิน ซับเอาคือสิแซ่บกันนี่ได้เนาะมื้อนั้นเจ้าซับแม่นบ่มื้อก็ตำเชื่อกับบักหุ่งมาแซ่บตัวนั้นน่ะ นี่เจ้าซอยเอา
ตอนมันง่ายกว่านี้
ตอนเช้า ข้องแห้ง หมูเยอะแซ่บตอนเช้า ยำแต่ มันมีกรอบ เมืองหวานกับหมาน้ำพ่นพี่น้องเอ้ย มาเป็นกินข้าวช่วงนี้หวีอยู่ไวๆอยู่ มาไวๆแมงวันกะ
อืม
จะได้ยังไง มาเด้อมาเด้อ หมูอาโซนบ่
เอ้ย
มาเด้อ เออได้
เขาไม่กินแล้ว
มาแม่ พี่
เว้ยคะแนนชอบกินเบิดกว่า
มีเมื่อกำลังกินน้ำกัน จะกินข้าวก่อนไหม
ไอ้ดีพ่อแม่พี่น้องข้าวกับปิ้งอึ่งนั่นเด้
บ่แม่ บ่ เมื่อแล้วบ่มาแก้มนี่เด้อ
ไปยังนั่น
กินข้าวมันแซ่บ
ผักขา กินเบิด
ปิ้งอึ่งกับพี่น้อง มันอึ่งมันเศร้ามัน
คนกินแล้วปิ้งอึ่งแบบนี้
มันหวานลาเลยเนาะ
มันก็มา
กินปลาแดกเนี่ยมันแห้งหมา
แซ่บมาเพชร
แซ่บนะเพชร แม่วะ
เออ
ว่าเป้เอ็ดเพชรพี่น้องไหม ร้านปีใหม่พอดีอยู่คือสีข้างเนาะเขากินเพชรเนาะ ปีใหม่กินเก่งเลยพี่น้องเอ้ยเพชรทำได้กินลงไป ร้านพอดีบ่อยู่แล้วก็เมื่ออยู่น้ำแมว แต่เพิ่นกระเป๋าเห็นคู่มือแล้วพี่น้อง ร้านพอดีแมันพอตาออกไปหาเอาเขาบ่ยักอยู่หน้าโทงเนาะ
จ่าแต่ห้างโอ้ขนาดไปเอาเขาดีเลย แม่
จักแบบจักโง่ กระล่องกระล่องกระล่อง พี่น้องเอ้ยแม่ว่าเป้ก็ได้ดูอีดอก เดี๋ยวตัวเทิกบ่แม่
ได้ตัวเทิก ตัวนึง
เบิ่งยังออกไปเบิ่ง คนกินหอดหน้าแล้วแม่เอ้ย
ข่อยกินฮอดคือกันนั่นแล้ว กินฮอดแม่คนนั้นละ
แบ่หาง่ายมืดแล้วเนาะ
แม่เขาได้แต่ตัวงามๆ
น่ะยากจะค่อย
เนาะ
สำคัญนุ่นเลย
หนูเอามากินผัก
นั่นนะกินฮอดเด้อสิจ้ะนะ
พี่น้องผู้บ่าวอยู่ไหน อยากได้หรือว่าผู้บ่าว โสดพี่น้องน้องว่าเป้โสด พี่น้องมาที่นี่บาเป้กับสิเก็บภาพนั้นบรรยากาศไว้สำนี้เลยจ้ะพี่น้องเป้ขอมกขอบใจไอเอ้ยเมื่อสุภูสุขนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์บาเป้เลยจ้ะพี่น้องสิ่งสำคัญที่สุดเป้ขอบใจทีมงานเจ๊อมราหลายๆเด้อที่ผลักดันบาเป้มาถึงจุดนี้เด้อจ้ะพี่น้อง ไปแล้วพอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องสบายดี
สบายสบายดี
สบายดี
แซ่บหลายพี่น้องตำบักหุ่งผู้ใดตื่นมามาเด้อมาสีมตำบักหุ่งบาเป้เด้อคือสิแซ่บ
แช่มกระจืดมือชายกระเชิดนะ
ผู้ใดได้สิว่าเอาเป็นลูกเพ้อกับลูกเคยนะแม่เนาะ
อ่ะ
ลูกสายกับโซดลูกสาวกับโซดแม่คุณว่าพี่น้อง
ทำจากที่ได้
มีแต่